รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สบายด
สบายดีี
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสบายดีนี่ลาวเอง รายการที่จะสอนภาษาลาว
กับคำศัพท์สุดว้าวและประโยคที่นำไปใช้ได้จริง
อาจารย์ขาต้องบอกว่าช่วงเนี้ยคือฝ้ายอ่ะเบื่ออาหารมาก คือแต่ละมื้อเนี่ยไม่รู้จะเลือกทานอะไรดีอะค่ะ
อืม โอ้ ย
อาจารย์มีแนะนำไหมอะ
โอ้ย อาจารย์ก็เบื่อคือกัน
เอาเหรอคะ
อาหารเพราะว่ามันมา คือเฮากินแบบซ้ำๆตลอดแต่บางมื้ออาจารย์ก็อยากจะเฮ็ดอาหารลาว
อ้อ อาหารลาวเหรอคะ
แม่น
อ๋อเป็นเพราะอาจารย์ทำรายการเกี่ยวกับช่วงภาษาลาวบ่อยๆหรือเปล่า
พอเฮ็ดตลอดแล้วมันก็คิดฮอดอาหารบ้านลาว
เออ นั่นน่ะดิทำไมฝ้ายนึกไม่ออกเอ๊ะ
อืม
อาหารลาวที่ว่าคือเป็นพวกส้มตำอะไรแบบนี้เปล่าคะ
มีหลายกว่านั้น
อ้าวเหรอ
เออ
แล้วมีอะไรหลายอย่างอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างอืม
อยากรู้แล้วแม่นบ่ อยากรู้แล้วเราต้องไปชมในเรื่องเล่าลาวเอง
ไปเลยจ้า
ตอนอาหารลาว ประเทศลาวมีความอุดมสมบูรณ์ด้านอาหารมาก อาหารแต่ละภาคก็จะแตกต่างกันไป เช่น ภาคเหนือที่หลวงพระบาง อาหารท้องถิ่นคืออ้อหลาม คือนำเอาส่วนเนื้อวัว เนื้อหมู หรือหนังวัวมาต้มให้สุก ภาคกลางและภาคใต้ส่วนใหญ่ก็จะมีความคล้ายคลึงกัน มักทานลาบ ก้อย แกงหน่อไม้ ส้มตำ ปลาปิ้ง ส่วนอิทธิพลจากประเทศอื่น เช่นปาแกตเป็นขนมปังฝรั่งเศส หน้าตาคล้ายแซนด์วิช สามารถใส่ไส้ผักสด เนื้อสัตว์ แฮม หมูยอค่ะ
โอ้โฮอาจารย์ค่ะพอได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับอาหารของประเทศลาวน่ากินหมดเลยค่ะ
อืม โอ้ย คือกันน้องฝ้าย
เออ
พอเราได้รับทราบข้อมูลไปเมื่อกี้เนาะ ในประเทศลาวนี่มีอาหารหลายประเภทขนาดเลย
จ้ะ อืม
แต่ละท้องถิ่นก็จะแตกต่างกัน แล้วก็มีอาหารประจำชาติของลาวน้ำพร้อม
เหรอคะคืออะไรคะ
อืม บางท้องถิ่นก็จะแตกต่างกันเนาะแต่ว่าบางท้องถิ่นที่เป็นแบบประจำชาติอีหลีเนาะ
อ๋อ
คนลาวก็เจ้าก็จะมากินตำบักหุ่ง
อาส้มตำอย่างงี้เหรอคะ
อ่า ข้าวเหนียวสินะ
อ๋อ
เนาะ
คือจากที่เบื่ออาหารตะเกียเริ่มหิวแล้วอะ
อืม เฮ้ย หอมเตะหูดังอยู่นี่
<chuckles>
อุ๊ยอาจารย์อยากกิน
ขอช้อนส้อมได้ไหมคะ <chuckles> อ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันดีกว่าคำศัพท์แต่ละอย่างเริ่มจากคำว่า
อืม อืม
ของกินพูดยังไงคะภาษาลาว
ของกินติ
อา
เอาอันให้น้องเว้าใหม่เบิ่ง
ของกิน
ของกินเนาะ ภาษาลาวบอกว่าของกิน
ของกินอ่าเหมือนกันแต่ต้องกิน
อา กิน
ของกิน
แม่นแล้ว
อืมอ่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันเลย
เอออาจารย์ก็ว่าแม่นหยังบุหลายขนาดเลยบ่ฮู้จักสิกินหยังเลยนี่
กลิ่น กลิ่นจานนี้กลิ่นจานนี้คือหอมมาก ไม่หอมมาก เริ่มจากอันแรกก่อน
อือหือ
ข้าวสวย
ข้าวสวยแม่นบ่
ใช่แล้วข้าวสวย
เออ นี่มันสวยสมชื่อขนาดเนาะ
จริงค่ะข้าวสวยอ่ะเรียกว่าอะไรคะ
อ่า ภาษาลาว ภาษาลาวเอิ้นว่าข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
ข้าว
อ๋อสั้นๆ ข้าว
เจ้า
เจ้า
อืม
ข้าวเจ้า
นี่ข้าวเจ้า
คือข้าวสวย
ข้าวเจ้าคือข้าวสวย
ค่ะ
เออ
ข้าวเจ้า
เออ
เออ อย่างนี้นะ คือข้าวสวย
อืม
ข้าวสวยต้องกินกับไข่เจียวร้อนๆ
โอ๊ยอันนี้เข้ากันแฮง
เออ ไข่เจียวนี่เรียกว่าอะไรคะ
ไข่เจียวแม่นบ่
อ่า
ภาษาลาวเอิ้นว่า จืนไข่ <laughs> น้องฝ้ายตื่นตกใจตลอดเลย
จืนไข่
เออ จืนไข่
จืนไข่
อา
ฝ้ายได้เมนูที่จะไปสั่งที่ประเทศลาวแล้ว
แม่นแหละ จืนคือทอด
อ๋อคำว่าจืนคือแปลว่าทอด
แม่นแล้ว
อ๋อ จืนไข่
อา
อ่า อันนี้นะ โอ้โห สีเหลือง อาจารย์มีช้อนมาไหม
มือได้บ่
<laughs> ไม่ได้ ไข่เจียวไม่น่าเหมาะกับการเปิบนะคะอาจารย์
<laughs> หยุมๆๆ ปุ๊บเลยเนาะ
อ่ะ ตะกี้ข้าวสวยไปแล้ว ข้าวเจ้าไปแล้ว อันนี้ข้าวเหนียวโอ้โห
อืม <coughs>
นี่ยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ย ข้าวเหนียว
จับเบิ่งแหน่ ขอจับแหน่ อ๋อ
ไม่ไม่เอาเข้าปากนะอาจารย์ พักก่อน
เฮ้ย พักก่อน
<laughs> เอามา อันนี้ข้าวเหนียวออกเสียงว่ายังไงคะ
ภาษาลาวเนาะภาษาลาวออกเสียงว่า
อืม
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เออ เหนียว
เหนียว
เออ อื้อฮือ
เออ ไม่ได้กินข้าวติดจมูกนะ
แม่น มันอื้อ ขึ้นหูดังข้าวเหนียว
อ๋อ ข้าวเหนียวเออ
<chuckles> ข้าวเดะ เราต้องออกข้าว
ข้าว ข้าว
เหนียว
ข้าวเหนียว
เออ
ได้ไหม
ได้
เออต้องแสดงแสดงว่ากินข้าวเหนียวบ่อยแล้วเริ่มได้แล้ว
เริ่มสิเป็นสะใภ้ลาวได้แล้วว้าย
ว้าวสัญญาแล้วนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ
<laughs>
อันนี้หมูทอดค่ะ
อ๋อ
พูดว่าอะไรคะ
หมูทอดแม่นบ่
จ้ะ
อันนี้จืนไข่แล้วเนาะ
จืนไข่
อันนี้ก็ต้องจืน
จืนหมู
เออ เห็นบ่เออ
ใช่ไหม เอาเรื่องอาหารนี่ถนัด
<chuckles> จืนหมู
<laughs> จืนหมู
อา
จืนหม
หูรือ
อ่ะ
หมูทอด
อ๋อ หมูทอด
ใช้ได้สองคำ
ใช้ได้เหมือนกัน
คือกัน
เข้าใจตรงกันนะคะอ่ะ
เจ้าแต่ต้องมีน้ำมันได้จืนนี่
อ๋อ ต้อง คือการทอดอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้น้ำมัน เรียกว่าการจืน
จืน แม่น
จะไก่จะกุ้งได้หมดทุกอย่างเลย
จืน
โอเคค่ะได้หนึ่งศัพท์เพิ่มมาเพิ่มเติม
อือฮึ
อ่ะ ต่อไปไปที่อ่ะด้านหน้าก่อนก็ได้ค่ะ
อืมเอาหยัง เอาหยัง อันนี้แม่นหยังนี่นะ
เป็นแกงเผ็ดค่ะอาจารย์
แกงเผ็ดติ
ใช่ค่ะ ออกเสียงยังไงเอ่ย
อ๋อ ภาษาลาวเอิ้นคือกัน
อืม อืม
อันนี้แกงเผ็ดไก่แม่นบ่นี่
ใช่ใช่อันนี้เป็นไก่
อ๋อ
แกงเผ็ดไก่
อ๋อ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ ขออนุญาตถือมา
หอมคือกันเนาะ
หอมมากเลย
อันนี้ต้องกินกับข้าวเจ้าแซ่บเดะนี่นะอือ
ใช่ อร่อยอีกทีนึงค่ะอาจารย์
แกงเผ็ดไก่
แกงเผ็ดไก่
แม่นแล้ว
อ่าแต่ถ้าจะเปลี่ยนเป็นหมูแล้วก็คือเปลี่ยนแค่คำท้าย
แกงเผ็ดหมู
แกงเผ็ดหมู
อืม
อย่างนี้นี่เองนะคะโอ้นี่ก็อร่อยมาก
อา หอม
อยากทานเลยทีเดียวจากที่เบื่ออาหารนะอ่ะต่อไปแกงเผ็ดไปแล้ว
ๆอืม
ไปแกงจืดหรือว่าต้มจืดกันบ้างดีกว่าอืม
อ๋อ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นต้มจืด
ต้มจืด
จืด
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 ต้ม
ต้ม
จืด
จืด
ต้มจืด
ต้มจืดเออ
อาคุณผู้ชมอยู่ทางบ้านนี่ก็ชื่อกำลัง กำลังฟ้อง ฟ้องเสียงกับเราเนาะ
ใช่แล้ว
ต้มจืด
ต้มจืด
<laughs> ถูกต้องแล้ว อันนี้หวดใส่ข้าวเลยได้บ่นี่
รอดแล้ว มื้อนี้รอดแล้วสั่งที่ประเทศลาวได้แล้ว
อืม เมนูต่อไปอย่าฟ้าวได้บ่นี่
อ่ะต่อไปต่อไปได้เลยได้เลยอ่ะ
<laughs> เจ้า
อ่ะข้างหน้าก่อนก็ได้ค่ะ
เจ้า
อันนี้เป็นเมนูผัดผักรวม
อ๋อ ผัดผักรวม
ใช่ผักหลายอย่าง
ภาษาลาวเอิ้นว่า คั่ว คั่วเด้เนาะ
คั่ว
อา คั่วผักรวมมิตร
คั่วผักรวมมิตร
อา คั่วผักรวมมิตร
คำว่าคั่วก็คือผัดผักผัดผัดเนาะ
ผัด เออ
อะไรก็แล้วแต่จะผัดอะไรก็คือใช้คำว่าคั่ว
อาคั่ว
คั่วผักรวมมิตร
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 อา
อ่า เป็นการผัดผักรวมมิตรนะคะ
จริง ๆ คั่วนี่บ่ได้ใส่น้ำมันเดะน้อง
อ๋อ
ถ้าจืนนี่ใส่น้ำมัน
อ๋อ ต่างกันนะโอเคโอเค
เออต่างกันเจ้าแต่ว่าอันนี้คือ
จะได้เข้าใจในการสั่ง
อันนี้คือน้ำมัน
ไม่ <laughs> เป็นไรใส่ไปหน่อยเดียว <laughs> ทั้งจืดทั้งคั่ว
<laughs> บ่เป็นหยังช่วงนี้อากาศหนาวเนาะเราจะได้อบอุ่นอา
ใช่แล้วต้องเพิ่มความอุ่น อ่ะต่อไปอันนี้เป็นผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหมู
ผัด เออ ผัดเผ็ด ก็เอิ้นคือกันน้อง
อืม เหมือนกัน
อา ภาษาลาวก็เอิ้นผัดเผ็ดหมู
ผัดเผ็ดหมู
เออ ผัดเผ็ดหมู
ผัดเผ็ดหมู
เออ
อย่างนี้เนาะ
ป๊าด เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
โอ้โห
คือความ
หิวแล้วอะ
ความเบื่ออาหารนี่คือสิอยากมากินทันทีแม่นบ่นี่
ทำไมตอนแรกคิดไม่ออก แต่พอแบบได้รู้จักแบบนี้แล้วเยอะเลยอยากทานแต่ยังมีเมนูอื่นที่ฝ้ายอยากถามอาจารย์อีกไม่ว่าจะเป็นต้มยำ
เออ เออ เออ
อย่างต้มยำกุ้งที่ประเทศไทยโหชื่อเสียงโด่งดังมาก
เออ
ที่ที่ประเทศลาวเคยได้ทานไหมคะ
ทานคือกันกินคือกัน
ชอบ ชอบไหม
อา กิน
กิน
กินได้
กินได้หมด
กินได้หมดแต่ว่าบ่ค่อยมักปานใด
<laughs> ค่ะ ทำไมอะคะ
เพราะว่ามัน ถ้าเป็นต้ม ต้มยำเนาะมันจะส้มแม่นบ่
ค่ะ มันจะเปรี้ยว
เออ
เออ
แล้วเวลากินแล้วมันจะพวนท้อง
อ๋อ จะปวดท้อง ค่ะ
พวนพวน
ผวนคืออะไรคะ
พวนท้องแปลว่าเฮ็ดให้ท้องเราบ่เออ
มวนเหรอคะ มวนท้องอ๋อแต่ว่าก็ขับถ่ายดีนะคะ
มันบ่สบายท้อง อืม อือ อืม
<laughs> เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้กัน
<chuckles> เจ้า
อ่ะเอาคำว่าต้มยำดีกว่า ออกเสียงยังไงคะ
ต้มยำเนาะภาษาลาวเอิ้นว่า ต้มยำ
ต้มยำ
ขึ้นหูดังอีกแล้วได๋
อืม กว่าจะได้กินแม่ค้าจะเข้าใจไหมเนี่ย
เออ
ต้มยำ
ต้ม
ต้ม
ยำ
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 อืม
น่ารัก
อุ๊ย เสียงหัวเรานี่คือสิทะลุออกจอเลยเนาะ
แม่ค้าต้องเข้าใจแหละพูดอย่างนี้นะคะอ่ะต่อไปเช้าเช้าหลายแต่หลายคนเลือกเมนูในการแบบทานโจ๊ก
เออ อืม อืม อืม
โจ๊กเรียกไงคะ
โจ๊กเออ
เออ
แบบเรากินมื้อเช้านี่แม่นบ่
ใช่ใช่
อา โจ๊ก ภาษาลาวนี่เนาะ มันมีสองประเภทน้อง
ค่ะ
ถ้าโจ๊กนี่คือเป็นแหลวๆแม่นบ่
จะเหลว <laughs> เป็นแหลวๆแล้วก็เป็นแหลวๆเป็นเหลวๆเออ
<laughs> แหลวๆเออ ภาษาลาวเอิ้นแหลวๆ
อะค่ะ
เออ
อย่างนั้น
อันนั้นคือโจ๊ก
โจ๊ก
อา แต่ว่าคนลาวเขาเจ้าเอิ้นว่าข้าวเปียกข้าว ข้าวเปียกข้าว
ข้าวเปียกข้าวทำไมต้องมีคำว่าข้าวสองครั้งอะคะ
เออ อ้าว ข้าวเปียก
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกนี่ก็คือก๋วยจั๊บ
อ๋ออ๋อ ถ้าแค่ข้าวเปียกคือหมายถึงก๋วยจั๊บ
แม่น
แต่ถ้าข้าวเปียกข้าว
ข้าวก็คือ
โจ๊ก
โจ๊ก
อ๋อ งั้นถ้าพูดไม่จบนี่ได้ก๋วยจั๊บมาเลยนะ อยากจะทานโจ๊กเนี่ย
เออ แม่น
ใช่ไหมเคยสั่งผิดใช่ไหมเนี่ยเราเนี่ย <laughs> อ่ะ
เออ <laughs>
อีกหนึ่งเมนูที่ประเทศไทยนิยมชอบกันคือน้ำพริก
อืม น้ำพริก
ใช่
อ๋อ
ประเทศลาวออกเสียงยังไงคะ
โอ้ เพิ่นเอิ้นว่าแจ่ว
แจว
อือ
อ๋อ เหมือนเวลาเราแบบทานกับข้าวนงข้าวเหนียวแล้วก็จิ้มแจว
อุ๊ยนี่ๆๆๆๆมีหมูทอดนี่
เออแจว
จืนหมูนี่จ้ำแจ่วคุยแบบ อืม
จำแจ่วคุย สรุปว่าจะกินหรือจะคุยคะ
คุย
อ๋อ คุย
คุย
อ๋อ คือตักขึ้นมา
เออ
อ๋อ เรียกว่าคุย
แม่น เราบ่จ้ำฟิตเดะน้อง
จำฟิตคืออะไร
ก็คือปั้นข้าวเหนียวมาจ้ำแล้วฟิตออกอย่างเงี้ย
ฟิตออกไม่อาจจะเอาเข้า
<chuckles> เราต้องคุ้ยมาอืมม่ำเลย
อ๋อแล้วต้องคุยมาเราจะไม่ฟิตหรือจะไม่ขวิดออกนี่เหรอ
แม่น เราต้องกินแบบให้มันสมข้าวกับสม อะ กับข้าว มันจั่งค่อยแซ่บฟิน
ให้มัน ให้มันพอดีกันระหว่างข้าวกับตัวน้ำพริกใช่ไหมคะ
แม่นแล้ว
โอ้โห คือพูดมาขนาดนี้คือน้ำลายสอแล้วอาจารย์
อืม น้ำลายแตก
เออ น้ำลายแตก โอเค ที่เราเรียกน้ำลายแตก
<laughs>
แต่ว่าก่อนที่จะไปกินกัน
เจ้า
เรายังมีประโยคที่รอคุณผู้ชมอยู่ในการที่จะพูด
ฮะ อา
หรือจะสั่งแม่ค้า หรือจะบอกว่าเราชอบเมนูอะไร
อา
เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันในช่วงสนทนาภาษาลาวค่ะ มาถึงช่วงนี้ค่ะ มาเรียนรู้แบบประโยคกันดีกว่า จะได้พูดได้เล่าหรือว่าได้ถามได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ
เจ้า
เริ่มจากประโยคแรกฝ้ายต้องการจะบอกว่าเนี่ยตัวฝ้ายหรือว่าตัวฉันเองเนี่ย
อืม
ชอบไข่ดาวไข่เจียว
อืม
แล้วก็ไข่ต้มมากที่สุด พูดยังไงคะอาจารย์
พูดยังไง
อืม
ภาษาลาวเนาะ
จ้า
ภาษาลาวก็จะบอกว่า ข้อยมักไข่ดาว
อ๋อ ไข่ดาว
ข้อยมักไข่ดาว
ค่อยมักไข่ดาว
ไข่
ไข่ อ๋อ อ๋อ เป็นไข่
ดาว อา
ดาว ค่อยมักไข่ดาว
ดาวเออ จืนไข่
จืนไข่
เออ และไข่ต้มหลายที่สุด
และไข่ต้มหลายทีสุด
อืมเราต้องที่สุดแบบนี้เดะ
อ่า ทีสุด
เออบ่ซั้นมันบ่สุด
อืม เออ ไม่นั้นไม่สุดเนาะ เออ ว่าชอบเนี่ย
<laughs>
สามอย่างนี้มากที่สุดนั่นเอง
อา เจ้า
อันนี้เอาไว้พูดได้เวลาต้องการที่จะบอกว่าเออเราชอบเมนูอาหารอะไรนะคะหรือถ้าต่อไปจะบอกว่ามื้อนี้เนี่ย
เจ้า เจ้าแม่นแล้ว
หรือว่าแบบเมนูอาหารที่เรากำลังจะทานเนี่ย คือสิ่งที่เรากินคือน้ำพริกแล้วก็ผักต้มพูดยังไงคะอาจารย์
อืม เราก็จะบอกว่า มื้อนี้ข้อยกินข้าวกับ แจ่ว
มื้อนี้ค่อยกินข้าวกับแจ่ว
ค่อยกินข้าว
ค่อยกินข้าว
กับแจ่ว
กับแจ่ว
และต้มผัก
และต้มผัก
เออหรือว่าผักต้ม
อ๋อได้เหมือนกันสลับสลับตำแหน่งได้
ได้ อ่า
โอเคผักต้มหรือต้มผักก็ได้เหมือนกัน
อ่า
ชื่นชอบเมนูนี้
<laughs> คุยแบบเมื่อกี้ไง
เออก็ได้เหมือนกัน
แม่นแล้ว
เข้าใจตรงกันนั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็ขออีกหนึ่งประโยคแล้วกันอาจารย์ค่ะ
<laughs> อืม
สมมติฝ้ายจะบอกว่าเนี่ยร้านอาหารร้านนี้เนี่ยคือขายหลายอย่างเลย
อืม
ทั้งแกงเผ็ดต้มยำแล้วก็ผัดผัก
อืม
เป็นร้านอาหารตามสั่ง เราจะพูดยังไงคะอาจารย์
อืม เราก็จะต้องบอกว่าจังซี่เนาะน้อง
อ่า
ร้านนี้ขายอาหารหลายอย่าง
ร้านนี้ขายอาหาร
หลายอย่างอืมมีทั้งแกงเผ็ด
หลายอย่าง มีทั้งแกงเผ็ด
ต้มยำ
ต้มยำ
และผัดผัก
และผัดผัก
เออ
อ่า
ง่ายบ่น้อง
เออง่ายนะคะ จริงๆ พอเราเริ่มเข้าใจแล้วก็จะสามารถไปต่อได้แอบถามเป็นความรู้นิดนึงว่าที่ประเทศลาวอะค่ะ
เออ เจ้า อืม
มีร้านขายอาหารตามสั่งไหมคะ
อู้เดี๋ยวนี้มีหลาย
อืม
เพราะว่าเอ่อเมื่อก่อนนี่คนลาวเวลาไปเฮ็ดการเฮ็ดการคือไปทำงาน
ไปทำงาน
ก็เจ้าก็จะเอาอ่าแต่งกินก็คือทำกับข้าวไปกินที่ทำงาน
อ๋อทำกับข้าวไปเอง
เจ้า แต่ว่าเนื่องจากว่าเวลามันมันบ่ค่อยได้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะบางคนก็มีภาระ
อืมๆค่ะ ก็เร่งรีบอะเนาะอืมๆ
แม่นแหละเขาเจ้าก็เลยต้องไปซื้อกินตามอาหารเออตามร้านอาหาร
ตามร้านอาหาร
มีหลายเนาะ
ก็มีหลายเมนูเหมือนกันเหมือนอาหารตามสั่ง
เจ้า แม่น
โอ้โฮหลากหลายเมนูแล้วก็หลากหลายประโยคที่คุณผู้ชมสามารถไปฝึกกันได้ ทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี ค่ะ หรือว่าจะสามารถเข้ามาติดตามพวกเราต่อๆกันหลายๆตอนมีความรู้ครบรสอย่างแน่นอน
เจ้า
แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
เจ้า
เดี๋ยวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สบายดี